ก็คือสตาร์ทติดครับ แต่บ่มีแฮง อาจจะเกิดจากยางคอลีดครับผม ขั้นต้นนะครับ แต่จะได้จั่งใดเดี๋ยวมารื้อเบิ่งกันครับ เกิดหยังขึ้น
ปัญหานี้เกิดจากน้ำมันบ่ขึ้นครับ คาบูมีปัญหาหรือว่าส่วนอื่น ผมก็ได้เช็คมาช่วงระยะหนึ่ง ผมได้ถอดคาบูออกมาแล้วก็มาเช็ค ลองเปลี่ยนฝาปั๊มเบิ่งก็บ่หายครับ ก็สิลองเบิ่งสาเหตุอื่น สิเป็นมีสาเหตุอื่นบ่ เช่นซีลข้อหรือว่าอิหยังต่างๆ เบิ่งกันครับ การถอดจิ้มที่วงในครับ แค่นี้ก็ออกมาแล้วครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับ ครับผม เครื่องนี้สตาร์ทติด แต่เร่งบ่ได้ครับ เร่งวอด ทีแรกผมคิดว่ามันสิเป็นไอ้นำคาบูนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนฝาปั๊มไป ก็ปรากฏว่าก็ยังเป็นคือเก่าครับ สตาร์ทติดแต่เร่งบ่ได้ เร่งวอด เพราะฉะนั้นอาการนี้ ถ้าเป็นจั่งซี้ อาการจั่งซี้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไป ถ้าคาบูบ่มีปัญหานะครับ มันสตาร์ทติดเนาะ เจ้าก็เร่ง เร่งบ่ได้ เร่งวอด บางทีก็สตาร์ทบ่ติด ต้องล่อน้ำมัน ผมก็ทีแรกเข้าใจว่าเป็นนำคาบูครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนฝาปั๊ม แต่ก็บ่หายครับ ก็เป็นคือเก่า เพราะฉะนั้นอาการจั่งซี้ ถ้ามันยังเป็นอยู่ก็เป็นไปได้ว่าซีลข้อมันรั่ว ผมก็เลยทำการเปลี่ยนซีลข้อ ก็ปรากฏว่าจบครับผม เปลี่ยนซีลข้อแล้วก็กลับมาใช้งานได้เนาะ จั่งซี้เลยครับ สมบูรณ์แบบครับผม กลับมาใช้งานได้แล้ว